เป็นแค่แม่บ้าน หัดมีสัมมาคารวะซะบ้าง ลองมาไหว้ฉันข้างล่างนี่ ยืนไหว้บนหัวฉันเดี๋ยวเถอะ อะไรกัน เป็นแค่แม่บ้าน มาเข้าห้องน้ำพนักงานได้ยังไง
เฮ้ย
Lovely Kids Thailand
อ้าว เช็ดโต๊ะเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เก็บขยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ ขอบใจจ้ะ
งั้นหนูขอตัวไปเก็บข้างล่างต่อนะคะ
เชิญจ้ะ
มามามาเข้ามาเข้ามา
โห บริษัทพี่นี่ใหญ่จริงๆเลยนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว มา นี่
อ้าว ผู้จัดการใหม่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ผู้จัดการใหม่
ตาถึงนี่ นี่ น้องสาวฉันหวัดดียัง
เป็นพนักงานเหมือนกันเหรอคะ
ฉันไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่ แต่ฉันเป็นน้องสาวของผู้จัดการที่นี่ เป็นแค่แม่บ้าน หัดมีสัมมาคารวะซะบ้าง
สวัสดีค่ะ
ลองมาไหว้ฉันข้างล่างนี่ ยืนไหว้บนหัวฉันเดี๋ยวเถอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวไปก่อนนะคะ
เดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เอาไปเทให้ฉันสิ
อะไรกัน ปากเธอกินเอง ทำไมต้องให้เราไปเทด้วยล่ะ
พี่กีตาร์
ฉันสั่งไปเทให้น้องสาวฉันเดี๋ยวนี้
เอาไปเท เอาน้ำให้ฉันด้วยนะ พี่กีตาร์
อะไรหรอ
พี่กีตาร์เป็นผู้จัดการบริษัทนี้ ตำแหน่งพี่กีตาร์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่พี่ชี้หน้าไล่ใครออกก็ได้ ถ้าพี่เหม็นขี้หน้า
หูดีจัง ท่าทางบริษัทนี้น่าจะรวยเนาะ
ใช่ แถมให้เงินเดือนเยอะด้วยนะ คอยดูเถอะ พี่จะดูดเงินบริษัทนี้ให้หมดเลย
สุดยอดไปเลยพี่กีตาร์ดูดมาให้เยอะๆนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ขอบใจ
เออขอโทษนะคะ
อะไร มีอะไร
ใส่รองเท้าเข้ามาในนี้ไม่ได้นะคะ ตามกฎต้องถอดรองเท้าแล้วใส่รองเท้าผ้าเข้ามาค่ะ
อย่ามาเรื่องมากนะ ถ้าฉันถอดไว้ข้างหน้า แล้วมันหาย เธอจะรับผิดชอบไหม หรือว่าฝุ่นมันจับ เธอจะเช็ดให้ฉันไหมล่ะ
ค่ะ
นี่น้ำเปล่าฉันไม่กินนะ
ฉันจะกินน้ำแดง
เออถ้าเป็นน้ำแดงต้องไปชงเองแล้วนะคะ
ฉันสั่ง อยากตกงานหรือไง ฉันเริ่มจะเหม็นขี้หน้าเธอแล้วนะ ไปชงมา
ค่ะ
เอาชามาให้ฉันด้วยแก้วหนึ่ง นิชา อิ่มยัง กินเร็วๆ พี่จะได้พาไปพบบอสพี่
อิ่มก็ได้ค่ะพี่กีตาร์ เดี๋ยวนิชาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ้าว เร็วๆนะ
ค่ะ อะไรกัน เป็นแค่แม่บ้าน มาเข้าห้องน้ำพนักงานได้ยังไง
แล้วเธอล่ะ ไม่ใช่พนักงานยังเข้าที่นี่ได้เลย
เดี๋ยวเหอะระวังไว้จะตกงาน อีทำไมห้องน้ำมันสกปรกขนาดนี้ เข้าห้องน้ำในของเธอเนี่ยทำไมสกปรกขนาดนี้ ไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย ฉันจะเข้า
ค่ะ
ฉันนึกอะไรสนุกสนุกได้แหละ
เฮ้ย อะไรกันคะเนี่ย หืม มันจะเกินไปแล้วนะ
สมน้ำหน้า
เป็นอะไรของเธอเนี่ยนิชา มีความสุขเชียว
ไม่มีอะไรหรอกพี่กีตาร์
มีความสุขมากเหรอคะที่ชอบแกล้งคนอื่น
อะไรของเธอเนี่ย
น้องก็ชอบด้อยค่าคนอื่น ส่วนพี่ก็จ้องแต่จะโกงเงินบริษัท
นี่เธอจะรู้มากเกินไปแล้วนะ
พี่กีตาร์คะ หนูไม่ชอบแม่บ้านคนนี้เลยค่ะ จัดการเลยค่ะ
ได้สิ พี่จะไล่ออกเดี๋ยวนี้แหละ
จะไล่ใครออก
คุณออม ก็แม่บ้านคนนี้น่ะสิครับพูดจาไม่ดีชอบยอกย้อนผู้ใหญ่
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรไปไล่เขาออก
ก็ผมเป็นผู้จัดการมีตำแหน่งใหญ่กว่าเขาผมก็ต้องมีสิทธิ์สิครับ
แต่เขาคือลูกสาวของฉัน
ฮะ ลูกสาวคุณออม
พี่กีตาร์
และฉันรู้พฤติกรรมของเธอหมดแล้ว
เอ้าสวัสดีครับ ติดต่อเรื่องอะไรครับ เอ๊ะคุณที่มาสมัครงานวันก่อนนี่ได้งานแล้วเหรอครับ
แล้วถ้าฉันไม่ได้ฉันจะมาที่นี่ทำไมอีกเล่า เป็นแค่รปภ.ยังมาตีสนิทกับฉันนะ
เอ้าพ่อหนุ่มว่าไง แต่งตัวแบบนี้แสดงว่าได้งานแล้วดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ยลามปามอีกคนแล้วนะ
โอ้ขอโทษขอโทษแล้วได้ตำแหน่งอะไรอ่ะ
จะตำแหน่งอะไรผมอะสามารถไล่ลุงออกวันนี้ได้เลยนะ เป็นแค่คนขับรถอย่ามาลามปามกับผู้จัดการนะ ผมเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่
ขอโทษครับผู้จัดการผมไม่รู้ว่า เป็นผู้จัดการใหม่ครับ
ดียังพอรู้จักสัมมาคารวะบ้าง เออ เย็นเนี้ยเอารถไปส่งฉันด้วยนะ
รถของคุณออมเขานะครับ
บอสเขายังไม่กลับหรอก อย่านะอย่านะ
ก็ได้ครับ
อะไรกัน ผู้จัดการคนใหม่ที่ฉันรับมาเนี่ยนะนิสัยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับคุณออม มาวันแรกก็จะไล่ผมออกเลยอะครับ
อะไรกัน การศึกษาก็สูง ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นขนาดนี้ น้องดาว แม่มีอะไรจะให้ช่วยลูก
อะไรเหรอคะคุณแม่
แม่อยากจะทดสอบอะไรบางอย่างหน่อยนะลูก
คุณออมผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันแล้ว ฉันไล่เธอออก
เออไล่ออก คุณออมครับแต่ว่า
ไม่ต้องมาแตะอะไรทั้งนั้น แล้วก็พาน้องสาวเธอออกไปด้วย
เชิญค่ะ
พี่กีตาร์ทำยังไงดีคะ
จะทำไงได้เราก็ไปสิเขาไล่พี่ขนาดนี้แล้วเนี่ย มา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand